วัสดีครับ ผมนายสิริโชค พฤศกิจ สาขาอาหารและโภชนาการนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ vlog เกี่ยวกับการจัดเก็บขยะนะครับ
นี่ครับอันนี้ขยะแห้งนะครับ อันนี้ในถุงนี้ก็จะเป็นแบบของแห้งเลยนะครับ พวกซองที่เราใช้พวกผงซักฟอกหรือซองอะไรที่เราแกะนะครับ แบบขนมเลอะไรเงี้ยครับ เอาไว้ เพศเดียวกันนะครับ แห้งนะครับ ก็ เวลาเขาเลือกหรือหยิบจับอะไรก็จะได้ไม่เลอะนะครับ แล้วก็จะได้ไม่เหม็นถังขยะด้วยนะครับเป็นส่วนรวมทิ้งเลยครับ เรียบร้อยครับ
นี่นะครับ แก้วที่แตก แยกแยกโดยเฉพาะเลยนะครับ อันตรายมากเลยครับ เราแยกนี้เพื่อลดโอกาส การบาดเจ็บของคนเก็บนะครับ อันนี้ก็มัดปากถุงเลย แยกโดยเฉพาะเลย แล้วก็ ใส่สองถุงเลยครับ อันตรายมาก เรียบร้อยแล้วครับ ปลอดภัยดีครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็น เสื้อเก่านะครับ เก่ากึกเลยนะครับ เสื้อกล้าม อายุน่าจะประมาณสิบปีแล้วนะครับ ก็ ถ้าเราไม่ใส่แล้วเราก็นำมาตัดเป็นผ้าคีริ้วนะครับ เอาไว้เช็ดอะไรต่างๆนานานะครับ ก็จะได้ไม่ไม่เป็นการสิ้นเปลืองนะครับ ใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับเปลือกสับปะรดนะครับ นี่ กับต้นไม้นะครับ ก็ ราดลงไปเลย แบ่งให้นะครับ อย่างนี้ครับ ได้ประโยชน์ด้วยครับ เรามีหน้าที่วางไว้เท่านี้ครับ และที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของธรรมชาติเลยครับ เท่านี้เลยครับ สับปะรด นี่นะครับ ขวด ก็ ของเราก็จะ บีบขวดเสร็จแล้วก็ให้แม่บ้านนะครับ ให้แม่บ้านเอาไปขายต่อนะครับ บีบทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ได้อย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปให้แม่บ้านเลยครับ
เลยนะครับทิ้งเลยทิ้งให้ถูกที่ นี่เสร็จ เสร็จเศษอาหารก็ทิ้งด้วยนะครับ อ่า อย่างนี้อันนี้ก็วางที่ตรงบล็อกนะครับ ส่วนขยะอันนี้นะครับ เป็นขยะรีไซเคิล ดูที่ว่าเราจะทิ้งใส่ถังสีอะไรครับ สีเหลืองครับรีไซเคิลนะครับใส่ไปเลย
อ่าวิดีโอนี้เป็นยังไงบ้าง vlog นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนวิชามหาวิทยาลัยสีเขียวนะครับ ขอบคุณครับ